ไว้ก่อน อ่ะทีนี้เปิดใบงานหน้าสิบเจ็ดแบบฝึกหัดที่ห้า อันนี้เป็น เรื่องที่เรียนเมื่อครั้งที่แล้วทบทวนนะครับ เดี๋ยวจะทบทวนสักสองข้อพอเพราะว่าไม่ได้ออกข้อสอบ แต่รู้ไว้มีประโยชน์เขาบอกว่า จง หาผลบวกของจำนวนนับทั้งหมด ที่หารจำนวนต่อไปนี้ลงตัว ก็คือมันมีเลขอะไรบ้างที่หารห้าสิบสี่ลงตัว หนึ่ง สอง สาม เก้า โอ้เยอะแยะเอามาบวกกัน เอามาบวกกันอันนั้นคือทำแบบตรงๆแต่เราทำโดยใช้สูตรใช่ไหม เขียนให้มันอยู่ในรูปเลขยกกำลังโดยที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะก่อน เราแยกตัวประกอบครับ สองคูณยี่สิบเจ็ด แล้วก็ยี่สิบเจ็ดนี่ก็แยกออกอีก เป็นสามคูณเก้า เก้าก็เป็นสามคูณสาม โอเคตอนนี้ปลายปลายสาย ปลายสายเป็นจำนวนเฉพาะเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น ห้าสิบสี่ เท่ากับสองกำลังหนึ่งคูณสามกำลังสาม การทำในรูปแบบนี้สามารถตอบคำถามได้สองอย่างอย่างแรกคือมันมีตัวประกอบกี่ตัวจำได้ไหมอยากมีตัวประกอบกี่ตัวเอาเลขชี้กำลังบวกหนึ่ง อ่ะบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็เอาไปคูณกัน อย่างที่สองคือถามแบบนี้ถามว่าผลบวกของจำนวนนับที่หารลงตัวนะครับอ่ะวิธีการก็คือ มีฐานเป็นสอง เริ่มต้นที่สองกำลังศูนย์บวกสองกำลังหนึ่ง คูณกับฐานเป็นสามเริ่มต้นที่ศูนย์ หนึ่ง สามกำลังศูนย์สามกำลังหนึ่งสามกำลังสองแล้วก็ สามกำลังสาม จากนั้นก็คิดเลขครับคิดเลขวงเล็บแรก อะไรก็ตามยกกำลังศูนย์ได้ หนึ่ง วงเล็บแรกก็เลยกลายเป็นหนึ่งบวกสองนะได้สามนะ วงเล็บที่สอง เหมือนจะยากแต่มันจับคู่ได้ จับคู่ได้ สามกำลังสองได้เก้า สามกำลังศูนย์ได้หนึ่งเก้าบวกหนึ่งนี่คู่นี้ได้สิบ ได้สิบแล้วนะคู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่งสามกำลังสามได้ยี่สิบเจ็ด สามกำลังหนึ่งได้สามยี่สิบเจ็ดบวกสามเป็น สามสิบ สรุปแล้วได้สี่สิบนะครับ ไม่ต้องงงนะถ้างงก็คิดแบบละเอียดค่อยๆเขียนไปเขียนไป ข้อนี้จึงตอบหนึ่งร้อยยี่สิบ อืม เลขที่หารห้าสิบสี่ลงตัวทุกตัวเลยถ้าเอามาบวกกันแล้วผลลัพธ์จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะโอเคข้อหนึ่งผ่านไป ข้อสอง เจอโจทย์ปุ๊บแยกตัวประกอบก่อนให้ อยู่ในรูปเลขยกกำลังโดยที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ นึกอะไรไม่ออกก็เอาสองหารก็ได้ สองหาร หก แปดหก สองหารได้อีกแล้ว สองเหลือสามสี่สาม ถูกปะเนี่ย อืมถูกแล้ว สามสี่สาม บวกกันได้สิบ สามสี่สามเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง ต้องเช็ค เช็ค สามสี่สาม ยี่สิบห้ากำลังสองได้สองสองห้า ยี่สิบเก้ากำลังสองได้เท่าไหร่ เอ้ย พูดผิด สิบห้ากำลังสองได้สองสองห้า อันนี้อาจจะเป็นสิบเก้าหรือเปล่า อ่ะถ้าสิบเก้า ถ้าเป็นสิบเก้ายกกำลังสองจะได้สามหกหนึ่ง เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่า สามร้อยสี่สิบสามเป็นจำนวนเฉพาะไหม ก็เช็คโดยการเอาจำนวนเฉพาะที่มันไม่เกินสิบเก้าที่มันน้อยกว่าสิบเก้า มาลองหารดูได้แก่ สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สองนี่ไม่ต้องพูดถึง เลขคี่สองหารไม่ได้อยู่แล้ว วิธีการเช็คสามหารลงตัว จับมาบวกกัน ได้เจ็ดได้สิบสามหารไม่ลง ห้าก็หารไม่ลงเพราะตัวท้ายมันไม่ใช่ เจ็ดนี่ ตัดตัวท้าย คูณสองโอ้เจ็ดหารลงครับ เจอแล้ว ตัวที่หารลงคือเจ็ด ได้สี่สิบเก้าอ๋อมีหน้าละเลขคุ้นๆ สามสี่สามก็คือ เจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ดนี่เอง อ่ะเพราะฉะนั้น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง เขียนในรูป เลขยกกำลังโดยที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะฐานเป็นสองครับสองมีสองตัวสองกำลังสองแล้วก็ ฐานเป็นเจ็ดมีสามตัว อยากรู้ว่าจำนวนเต็มหรือจำนวนเต็มบวกจำนวนนับเนี่ยที่หารมันลงตัว เอามาบวกกันแล้วจะได้เท่าไหร่สูตรของมันคือ สตาร์ทที่กำลังศูนย์ฐานเป็นอะไรก็เอาตัวนั้นแหละมาเริ่มที่กำลังศูนย์ สองกำลังหนึ่งไปจนถึงสองกำลัง สอง สูงสุดเท่าที่มีให้ เจ็ดบ้างเจ็ด เจ็ดกำลังศูนย์บวกเจ็ดกำลังหนึ่งบวกเจ็ดกำลังสองบวก เจ็ดกำลังสาม อ่ะข้อนี้คิดช้าๆหน่อยนึงเนาะ ต้องเร็วหลาย หนึ่งบวกสองบวกสี่ หนึ่งบวกเจ็ดบวกสี่สิบเก้าบวก สามสี่สาม ทำไมคิดเร็วจังเจ็ดกำลังสามสามสี่สามก็ไม่ได้คิดครับนี่ไงมันอยู่เนี่ยเจ็ดสามตัวได้สามสี่สาม อ่ะบวกกันในวงเล็บก่อน วงเล็บแรกได้เจ็ด วงเล็บที่สอง คู่นี้ได้ห้าสิบ คู่นี้ได้สามร้อยห้าสิบ วงเล็บที่สองสี่ร้อยเนาะสี่ร้อยสี่ร้อย เจ็ดสี่ยี่สิบแปดเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสองพันแปดร้อยครับ จำนวนนับที่หาร หนึ่งพัน สามร้อยเจ็ดสิบสอง ลงตัวทุกตัว ถ้าเอามาบวกกันแล้วผลลัพธ์จะได้ สองพันแปดร้อย นี่ก็คือหัวข้อที่เราเรียนกันไป ในสัปดาห์ที่แล้วแล้วเราก็ทำโจทย์ไปบ้างบางส่วนนะครับวันนี้เราก็มาเก็บ อีกสองข้อพอแล้วก็จะไปหัวข้อสุดท้ายละ เสร็จนะ ปึ๊บ อ่าโอเคพิเศษหนึ่ง อันเนี้ย อันเนี้ยมันจะเป็น มันจะมีติวในค่ายสอวน พ่อก็เลยเตรียมมาเผื่อเผื่อแบบเวลามีเยอะเผื่อเรา ได้เจอกันตอนเย็นนั่งฝึกทำในห้องนะครับ ทีนี้ในสถานการณ์แบบนี้เรื่องสมภาคก็ ไม่เป็นไรแล้วกันละไว้นะละไว้มีโอกาสหน้าค่อยค่อยลองดู เพราะว่าจริงๆเรื่องนี้ไม่มี ไม่มีในมัธยมนะครับเป็นของมหาลัย แต่พ่อก็ไม่ได้หยิบตัวยากมาหยิบตัวที่ ที่ไอ้พวกสอวนชอบเอามาติวอ่ะ พอเด็กเด็กบางกลุ่มที่ได้ไปติวสอวนรู้ออกมาเหมือน เหมือนเป็นผู้วิเศษเลยอ่ะเหมือนมันรู้สูตรลัดอะไรบางอย่าง เพราะว่ามันเรียนเกินเนื้อหานั่นนั่นเองนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นพิเศษหนึ่งเรื่องสมภาคละไว้ก่อน มาดูพิเศษสอง เปิดมาหน้ายี่สิบสามครับหน้ายี่สิบสามพิเศษสอง อันนี้เรียนเพราะว่า อันนี้ ไหวสบายสบาย ออกข้อสอบปลายภาคด้วย อ่ะ หน้ายี่สิบสามนะครับหัวข้อของมันคือ ฟังก์ชันจำนวนเต็มมากสุด สัญลักษณ์ของมันเป็นแบบนี้เป็นเกราะ ตืสตืส นี่ แล้วก็เลขห้าอยู่ด้านในความหมายของมันคืออะไร อย่างเช่นเป็น x เนาะ คือจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ x ถ้าเจอสัญลักษณ์ใส่เกราะแบบเนี้ยวงเล็บแข็งๆสองฝั่งซ้ายขวาแบบเนี้ย คือจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ x อะไรวะ <laughs> อ่ะอย่างเช่น พ่อมีห้า เลขที่ไม่เกินห้าก็ได้แก่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ไปเรื่อยๆเลขเหล่านี้คือจำนวนเต็มที่ไม่เกินห้า ก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ ถ้าเจอสัญลักษณ์แบบนี้เขาบอกว่าให้เอาตัวที่มีค่ามากที่สุดในบรรดาจำนวนเหล่านั้นมาเป็นคำตอบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ ห้า อ่ะเดี๋ยวเราลองรอดูตัวอย่าง ถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านก็คือค่าที่มากที่สุดอะที่เป็นไปได้แต่ห้ามเกินฉันนะฉันคือห้าแกห้ามเกินฉันนะ แกต้องเป็นจำนวนเต็มอะที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่ง หนึ่งจุดหก จำนวนเต็มที่มากที่สุด ที่ไม่เกิน หนึ่งจุดหก ตอบ หนึ่งจุดหก ไม่ได้นะ หนึ่งจุดหก ไม่ใช่จำนวนเต็ม ข้อข้อแรกต้องตอบหนึ่งครับ บางทีเราคิดอะไรไม่ออกเราวาดเส้นจำนวนปื๊ดเส้นจำนวน มีศูนย์อยู่ตรงกลางมาทางขวาเป็นหนึ่งเป็นสอง มาทางซ้ายเป็นลบหนึ่ง ลบสอง โจทย์ข้อที่หนึ่ง หนึ่งจุดหก อยู่แถวแถวนี้ คำสั่งคือจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่า หนึ่งจุดหก นี่แหละหนึ่งนี่แหละมากที่สุดแล้วที่น้อยกว่า หนึ่งจุดหก โอเคนะ ต่อไปข้อสอง ยังไม่อยากไปข้อติดลบเดี๋ยวจะงง ข้อสอง แปดส่วนสาม มันมองยากอะแปดส่วนสามเศษเกิน ขอขอเขียนเป็นจำนวนคละก่อน เอาสามไปหาร สาม สองเป็นหก เศษสองส่วนสาม ใช่ไหม แปลว่าไอ้จำนวนในวงเล็บเนี้ยในสัญลักษณ์เนี้ยคือสองกว่าๆเพราะฉะนั้นจำนวนเต็มที่มากที่สุด ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับไอ้แก๊งเนี้ยเนี่ยสองกว่าๆอยู่แถวๆเนี้ย สองกว่าๆจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่าน้อยกว่ามัน ก็คือสอง เส้นจำนวนชัวร์ที่สุดเนาะเวลาสับสนงงเส้นจำนวนชัวร์ที่สุด ต่อไปข้อสามครับอันนี้ต้องระวังระวังอย่างอย่างแรง ติดลบเนี่ยเครื่องหมายลบเนี่ยทำให้เกิดความเข้าใจผิดพลาดได้เยอะเลย จำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ สองจุดแปด ถ้าใครตอบลบสามเอ้ยลบสอง จะผิดนะครับ ข้อนี้ต้องตอบลบสาม ถึงบอกว่าเส้นจำนวนช่วยเราได้ ลบสองจุดแปดเนี่ยคืออยู่แถวนี้ มองเห็นที่จี้จี้อยู่ไหมเปลี่ยนสีดีกว่า เอาสีน้ำเงิน อ่ะ ที่จี้จี้อยู่เนี่ย ลบสองจุดแปดอยู่ตรงนั้น ถ้าไปทางซ้ายไปทางน้อย ถามว่าจะไปเจอจำนวนเต็มเลขอะไรก่อนเพื่อนเลยก็ต้องเจอลบสามก่อนนี่คือจำนวนเต็มที่มากที่สุด ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสองจุดแปด เอาข้อสี่ลองตอบในใจก่อน ลบอะไรเอ้า โอ้เก่งมากครับลบสี่ ข้อห้า อุ้ยรูทห้า รูทห้าเนี่ยมีค่าประมาณ สองจุด สองจุดสี่ศูนย์ ประมาณประมาณเนี้ยสองจุดกว่า อันนี้มีค่าเป็นบวกแล้วนะ จำนวนเต็มที่มากที่สุดที่มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ แต่มันหรือเท่ากับไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่จำนวนเต็ม ที่มีค่าน้อยกว่า สองจุดสี่ศูนย์ ข้อที่ห้าต้องตอบสอง อ่าข้อที่หกต้องตอบเจ็ดไปเลย เพราะว่ามันเท่ากับก็ได้ มากที่สุดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ด ก็คือเจ็ดนั่นแหละมากสุดแล้วในเงื่อนไขนี้ เหลือกี่ข้อเนี่ย อุ้ยเหลือนิดเดียว ข้อเจ็ดครับ ข้อเจ็ดตอบลบห้า ทำไมไม่ตอบลบหกล่ะ เพราะย้อนกลับมาดูนะ มันไม่ใช่น้อยกว่าอย่างเดียว มันเท่ากับก็ได้ ใช่ไหมก็คืออย่าเกินอ่ะอย่าเกิน แกอย่าเกิน x เพราะฉะนั้น เลขที่น้อยกว่าหรือเท่ากับลบห้า ก็เริ่มต้นที่ลบห้าน้อยลงไปอีกก็ลบหกลบเจ็ดน้อยน้อยน้อยไปเรื่อยๆฟังก์ชันเนี้ยสิ่งเนี้ยคือเขาต้องการตัวที่มากที่สุดในบรรดาแก๊งเหล่านี้เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบลบห้า ข้อที่แปดครับเก้าจุดกว่าๆเป็นบวกง่ายๆสบายตอบเก้าเหมือนปัดลงอ่ะเออเออใช่ใช่พูดง่ายๆปัดลง เออทำไมคิดไม่ได้วะ <laughs> เออ ปัดลง แต่ถ้ามันเป็นจำนวนเต็มพอดีก็ตอบไปเลยใช่ไหม ข้อที่เก้า ปัดลง ระวังอย่าตอบลบสามนะครับกลัวมากเลยบางคนเข้าใจแต่ว่าพลาด ต้องตอบลบสี่นะเรื่องจำนวนที่ติดลบเนี่ยทางที่ดีเราวาดเส้นจำนวนซะลงทุนหน่อย ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบสามจุดหกอยู่แถวๆนี้ คำว่าน้อยกว่าก็คือไปทางซ้ายมันต้องเจอลบสี่ครับ โอเค สำหรับข้ออื่นๆก็ เอาไว้ดูเล่นๆนะครับเพราะว่า เรื่องการสอบเนี่ยพ่อพ่อคิดนั่งคิดแล้วคิดอีกว่าทำยังไงดีว่าถึงจะได้ ถึงจะได้คะแนนดีขึ้นมา ก็เลยคิดแนวใหม่เดี๋ยวจะลองเล่าให้พวกเราฟัง ก่อนอื่นสรุปก่อนครับว่ามันจะมีอะไรบ้างอยู่ในข้อสอบ นี่ตรงนี้ อ่ะมาดูกันก่อนว่าเราเรียนเรื่องอะไรกันบ้าง ทฤษฎีจำนวนสิ่งแรกที่เราเรียนคือขั้นตอนวิธีการหาร ตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารบวกเศษอันนี้ สีน้ำเงินเนี่ยแปลว่าออกข้อสอบด้วย หัวข้อที่สองที่เราเรียนคือเศษที่ได้จากการหาร เศษที่ได้จากการหาร หัวข้อที่สามคือการหา จำนวน ที่อยู่ในหลักหน่วยของเลขยกเลขยกกำลัง อันนี้คือการวนลูปอะจำได้ไหมวนลูป หัวข้อที่สี่คือการหารลงตัวสัญลักษณ์แบบนี้ B ปั๊บ A คือ B มุดไปหาร A ลงตัว หัวข้อที่ห้าที่เรียนนะครับคือ การหาจำนวนเฉพาะ อันนี้บอกว่าไม่ออกข้อสอบนะ แต่ว่า มันได้ใช้อยู่แล้วเพราะมันเป็นพื้นฐานในการคิดในเรื่องต่อๆไป หอรมครนก็เช่นกันอันนี้ไม่ออกข้อสอบแต่เป็นพื้นฐานที่เราต้องรู้ต้องใช้อยู่แล้ว หัวข้อที่เจ็ด การหาจำนวนตัวประกอบ ที่เขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง a กำลัง n คูณ b กำลัง m จำนวนตัวประกอบนะจำนวนตัวประกอบก็เอาเลขชี้กำลังบวกหนึ่ง คูณกัน นี่นี่คือการหาจำนวนตัวประกอบ หัวข้อที่แปด ผลบวกตัวประกอบ อันนี้คือโจทย์สองข้อแรกที่ทำในวันนี้จำได้ไหม ที่เรียนตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วไปแล้วบางข้อแล้วก็ที่ทำสองข้อแรกวันนี้ คล้ายๆคล้ายๆกับหัวข้อที่เจ็ดเพียงแต่ว่า มันจะเป็นแบบ a กำลังศูนย์บวก a กำลังหนึ่งบวกไปเรื่อยๆวงเล็บแรกอย่างนี้ หัวข้อที่เก้า พิเศษหนึ่งสมภาคอันนี้อ่าโอเคเราไม่ได้เรียนข้ามไปหัวข้อที่สิบ พิเศษสองก็คือฟังก์ชันจำนวนเต็มมากที่สุด ก็คือหัวข้อเมื่อสักครู่นี้นะครับทีนี้พวกเราไม่ต้องกังวล มันมีหลายอันพ่อไม่สอบแล้วแต่พ่อจะเก็บคะแนนอย่างนี้ เฮ้ยบันทึกวิดีโอทำไมไม่ต้องบันทึกละเรียนจบละ